สวัสดีครับช่วงค่ำยามมื้อแลงครับ อยู่ไต้หวันนะครับ กลางทะเล กลางสายหมอก ของทะเลครับ มื้อนี้เนาะครับ เป็นวันอาทิตย์ครับ ช่วงค่ำๆยามมื้อแลงครับ ได้มาถ่ายวิดีโอครับอยู่ทะเล โดนแล้วครับที่บ่ได้มาครับ สิ่งใดที่เราบ่สบายใจครับ มาหม้องนี้ครับ มาทะเลครับ รับรอง สบายครับ เราเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ได้มาเห็นคลื่นทะเลพัดเข้าฝั่งครับ ตึมต่ำตึมต่ำสบายใจครับเฮ็ดให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซีเรียสกับการงานครับ ได้มาเห็นคลื่นทะเลพัดเข้าฝั่งครับ คลื่นน้ำพัดเข้าฝั่ง มันรู้สึกว่า เรานี่ กำลัง ไปนำกระแสน้ำครับ เฮ็ดให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างกับการงานครับ คลื่นแรงดีครับ มื้อนี้คนก็มาหลายครับ เป็นขาวๆเป็นหมอกๆ ก็ดีครับ ความสวยงามของทะเลครับ มันดีแต่ละเกินครับ แบบ ความสบายใจกับการงานครับ ที่เราได้มาเฮ็ดการเฮ็ดงาน อยู่ไต้หวันนะครับ ได้มาเห็นทะเลจั่งซี้ก็ รู้สึกว่าสบายใจอีหลีครับ ทะเลหม้องนี้ก็ มันก็บ่แม่นหม้องที่คนที่สิมาเล่นน้ำหรอกครับ คือได้มา คลายเครียด เนาะครับ เพราะว่าน้ำหม้องนี้มันเป็นน้ำแบบน้ำสีดำครับ มันบ่แม่นน้ำแบบ เป็นสีครามครับ มันเป็นสีดำดำ หม้องที่คนได้มาคลายเครียดซีเรียสก็อยู่หม้องนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นที่ ความสวยงามหม้องอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ นั่นก็หม้องที่เห็นก็เป็นหม้องที่ ร้านอาหารนะครับอยู่เทิงครับเทิง เป็นภูเขารอบครับ หม้องที่ผมอยู่นี่ก็หนานฟางอ้าวครับ หนานฟางอ้าว มันอยู่มีหลายหม้องครับหม้องที่ ทะเลเป็นลักษณะนี้ อยู่ฝั่งทางนั้นก็แม่น ดีครับ ดีอีหลีครับ ถ้ามันมีบ้านมีช่องอยู่นี่ก็ โอ้ สบายใจครับ ได้มาเห็นเปิดหูเปิดตา ได้ความสบายใจของมนุษย์เนาะครับ เป็นสิ่งที่ความสวยงามของทะเลครับ ไกลๆ จากบ้านมาได้มาเห็นจั่งซี้ก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่การงานครับ แต่ว่าก็คิดฮอดบ้านฮอดช่องคือเก่าครับ ที่เราจากบ้านมา มื้อนี้เรามาเฮ็ดการเฮ็ดงานไกลๆ ก็ได้มาเห็นจั่งซี้ก็ลืมที่เราเฮ็ดการเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ได้มาพักผ่อนยามมื้อแลง นี่ก็ความสวยงามของทะเลครับ